ชื่อ สิบ ในฐานะนักบาสมักจะหมายถึง สิบ นักบาสที่ดีที่สุด หรือ สิบ นักบาสเกตบอลสูงสุด ซึ่งอาจพิจารณาจากความสูงต่างๆ เช่นความสำเร็จในอาชีพการให้คะแนนสถิติหอนอ้างถึงประสิทธิภาพพอของนักบาสในระดับโลกหรือในลีกเฉพาะ เช่น เอ็น บี เอ สิบ เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงตามระยะเวลาและตามความสำเร็จต่างๆ ของนักบาสที่ติดตามในรายการดังกล่าว หนึ่ง นิโคลาโยคิชการพลาด เอ็ม วี พี ฤดูกาลปกติไปให้กับโจเอล เอมบีดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ไม่ได้ทำให้เส้นทางความแข็งแกร่งของโยคิชหมดลงแต่กลับเพิ่มพูนขึ้นไปอีกเพราะเหมือนเป็นไฟที่ส่งให้เขาเข้า รอบชิงและพร้อมกับคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ และ เอ็ม วี พี รอบชิงชนะเลิศไปครอบครอง สอง ยานิสแม้ว่าเขาจะฟอร์ม drop ลงไปเล็กน้อยในเรื่องประสิทธิภาพการทำคะแนนและต้องตกรอบแรกไปแบบสุดช็อกให้กับไมอามี่ฮีทในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สาม สเตฟเฟน เคอรีแม้อายุของเขากำลังเดินทางสู่วัย สามสิบหก ปี แต่ฝีมือของเจ้าตัวกลับยิ่งสุกงอมในฤดูกาลที่ผ่านมาเคอรี่นั้นมีสถิติใกล้เคียงกับตัวเขาเมื่อตอนได้ เอ็ม วี พี สี่ โจเอล เอมบี ฟิลาเดลเฟียคงต้องขออภัยแฟนๆซิกเซอร์และเอมบีดเจ้าของ เอ็ม วี พี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่เขาอยู่เพียงอันดับ สี่ ของรายชื่อนี้เท่านั้นสะ วันหนึ่งก็เพราะว่าเส้นทางเพลย์ออฟของเขาต้องจบลงอย่างน่าเศร้าอีกครั้งด้วยการตกรอบสองแถมเจ้าตัวยังพ่ายแพ้ในเชิงเซนเตอร์ให้กับนิโคลาโยคิชไปเต็มๆ ห้า เจสันเททัมจากดาวรุ่งพุ่งแรงสู่ผู้เล่นตัวเต็งติดทีมแรก All เอ็น บี เอ กลายเป็นคนที่ติดออลสตาร์ในทุกๆปีและกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเซลติกอย่างเต็มตัวเพราะเหมาะกับการพาทีมทะลุไปถึงรอบชิงแชมป์สายครั้งแล้วครั้งเล่านี่เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่าเจ้าตัวโหดพอที่จะติดอยู่ในท็อป สิบ คน